สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2021 เราอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้ในพระธรรม3ยอห์นบทที่ 1 ซึ่งก็มีอยู่ 1 บทนะครับในพระธรรม3ยอห์นนี้ วันนี้นะครับพานำ ศึกษาร่วมกันนะครับในหัวข้อที่บอกว่าแบบอย่างที่ดีจากกายอัต แบบอย่างที่ดีจากกายอัตนะครับ ผมขออ่านพระคัมภีร์นะครับ ในข้อที่1ถึง4นะครับได้บอกว่า จากข้าพเจ้าผู้ปกครองเรียนกายอัตที่รัก ผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักเนื่องในสัจจะ ท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์ และเจริญสุขทุกประการ อย่างจิตวิญญาณของท่านจำเริญนั้น เพราะว่าข้าพเจ้าปิติยินดีอย่างยิ่งเมื่อพวกพี่น้องบางคนได้มาและเป็นพยานถึงชีวิตอันคงเส้นคงวาของท่าน ตามที่ท่านได้ประพฤติตามสัจจะนั้น ไม่มีสิ่งใด ที่จะทำให้ข้าพเจ้าปิติยิ่งกว่านี้คือที่ได้ยินว่าบุตรทั้งหลายของข้าพเจ้า ประพฤติตามสัจธรรมนะครับ นี่เป็นเนื้อหาจากพระธรรมใน3ยอห์นบทที่1นะครับ ในข้อที่1ถึง3นี้ในเล่มนี้นะครับก็เป็นจดหมายจากยอห์นนั่นเองที่เขียนถึงคนผู้ที่เป็นผู้ที่รู้จักของยอห์นที่ชื่อว่ากายอัตนะครับซึ่งเป็น ยอห์นเรียกว่าท่านที่รัก แสดงว่ายอห์นรู้จักท่านนี้เป็นอย่างดีแล้วก็คนที่ชื่อกายอัตนะครับก็ได้ทำหน้าที่ของเขาในการเป็นผู้ติดตามที่ดีในการ กระทำตนในสัจจะนะครับดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าจึงทำให้ยอห์นเนี่ยได้กล่าวชมเชยการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ดังนั้นในเช้านี้นะครับผมอยากจะนำ อย่างน้อยอยู่4อย่างด้วยกันที่เราพบในเนื้อหาจากพระธรรม3ยอห์นนี้ ได้แบ่งปันกับทุกท่านว่าแบบอย่างที่ดีจากกายอัตนั้น มีอะไรบ้างที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับกายอัตเป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์กายอัตเป็นคนที่ติดตามพระเจ้าและยอห์นได้ชมเชยอย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็คือที่เราพบจากชีวิตของกายอัตก็คือเขาเองเป็นคนที่นะครับ พร้อมในการดูแลหรือต้อนรับแขกที่มาบ้านของท่านนะครับ เป็นคนที่พร้อมจะต้อนรับเป็นคนที่ ดูแลในการต้อนรับแขกที่มาบ้านของท่านนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในสมัยนั้นนะครับการผู้รับใช้หรือคนที่ผู้นำคริสตจักรนะครับจะต้องเดินทาง ไปแต่ละเมืองแต่ละเมืองและอาจจะต้องมีบ้านของผู้เชื่อเนี่ยนะครับที่ต้องคอยต้อนรับในการดูแลในการให้ ที่พักอาศัยหรือว่าให้อาหาร ดังนั้นกายอัสนะครับได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีเยี่ยมในการต้อนรับแขกด้วยจิตใจที่เต็มด้วยความรักของพระเจ้าดังนั้นทำให้ยอห์นเนี่ยได้แสดงความชมเชยว่า กายอัสคนนี้ได้กระทำในสิ่งที่ พี่น้องหลายคนได้พูดถึงแล้วก็มีความปิติมีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งก็คือการต้อนรับแขกที่มาบ้านของตนนั่นเองนะครับ2นะครับ กายอัสคนนี้ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้า เขาดำเนินชีวิตอยู่ในสัจธรรมตามถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ตามสิ่งที่ได้ปรากฏไว้ในเนื้อหาตามจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลก็ดีหรือถ้อยคำคำสอนของพระเยซูคริสต์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคริสเตียน ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่กายอัสเองนะครับเมื่อเขามีความเชื่อที่เกิดขึ้นภายในเมื่อเขาจิตวิญญาณของท่านเองเติบโตในทางของพระเจ้านะครับ การแสดงออกมาจึงเป็นการแสดงภายนอกที่ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นที่คนอื่นชื่นชมเป็นที่คนอื่นเห็นแล้วได้เห็นได้สัมผัสถึงพระคุณของพระเจ้าดังนั้นอาจจะมีเคล็ดลับให้เราได้เห็นอยู่ ง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเราปรารถนาที่จะมีแบบอย่างที่ดี เราต้องมามองดูภายในของเราก่อนครับว่าวันนี้ฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เราเติบโตกับพระเจ้ามากน้อยเพียงใดเพราะว่ายิ่งเราใกล้ชิดพระเจ้ายิ่งจิตวิญญาณเราจำเริญขึ้นในพระเจ้าผมเชื่อว่าการแสดงออกหรือแนวคิดทัศนคติบางอย่างหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้การที่เราจะตอบสนองกับสภาวะสิ่งรอบข้างภายนอกนั้นผมเชื่อว่ามันก็จะสะท้อนคุณธรรมสะท้อนสิ่งที่มันอยู่ภายในใจของเรานะครับยิ่งมีถ้อยคำของพระเจ้ายิ่งมี ชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าผมเชื่อว่าเราก็จะแสดงได้อย่างถูกต้องนะครับเราก็จะตอบสนองได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับก็เพราะว่ากายอัสได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงอยู่ในสัจธรรมนั่นเองนะครับสิ่งที่3นะครับเราพบว่ากายอัสคนนี้นะครับก็ยังเป็นคนที่มีความรักนะเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้รับใช้เป็นคนที่ พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะช่วยเหลือ เรื่อง สิ่งต่างๆที่จำเป็นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าในเวลานั้นในช่วงที่คศประมาณ90ที่ยอห์นเขียนถึงเนี่ยในช่วงเวลานั้นนะครับผู้รับใช้หรือผู้นำคริสตจักรจะต้องเดินทางไปแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับกายอัสคนนี้ได้แสดงความรักและไม่เพียงแค่กายอัสนะครับแต่ยังมีอีกคนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใน3ยอห์นด้วยที่ชื่อว่า เดเมตริอัสนะครับก็กระทำดีนะครับได้แสดงความดีได้ยึดในสิ่งที่ถูกต้องไว้แม้บางคนกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแม้บางคนกระทำในสิ่งที่ไม่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่ว่าชื่อสองคนนี้ที่ปรากฏอยู่ใน3ยอห์นเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเขาเองเป็นคนที่ซื่อสัตย์เขาเองเป็นคนที่มีความรักนะครับและสุดท้ายสิ่งที่อยากจะหนุนใจจากแบบอย่างที่ดีของกายอัสก็คือว่า กายอัสคนนี้นะครับ เนื่องจากการที่เขาเองดำเนินชีวิตอยู่ในสัจธรรมอยู่ในความจริงของพระเจ้าแล้วเนี่ยนะครับเขาได้ เนื้อหาของ พระคัมภีร์ได้พูดว่าชีวิตของเขาเองเนี่ยครับเป็นชีวิตที่มีความคงเส้นคงวา นั้นผมจึงอยากจะบอกว่าแบบอย่างที่ดีของกายอัสสุดท้ายก็คือว่าเขามีชีวิตที่เสมอต้นเสมอปลาย เขามีชีวิตที่เสมอต้นเสมอปลายเมื่อเขารู้จักพระเจ้าเมื่อเขาดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าเขาแสดงความรักเขาแสดงการต้อนรับกับแขกกับคนที่มาบ้านของเขาด้วยความยินดีด้วยความรักและเป็นชีวิตที่ มันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นที่เฉพาะแขกมาแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่ามีความประทับใจแต่ว่าพอลับหลังก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง กายอัสไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ กายอัสเขาบอกว่าเป็นชีวิตที่แสดงออกด้วยความคงเส้นคงวาหมายความว่าชีวิตของเขาแสดงออกในความรักของพระเจ้าเสมอต้นและเสมอปลายเป็นคนที่มั่นคงในความเชื่อในทางของพระเจ้านั่นเองดังนั้นพี่น้องครับหนุนใจจากชีวิตของกายอัสเหมือนกันทุกวันนี้เราต้องบอกอย่างนี้ว่า คนที่เข้ามาหาพระเจ้า ก็มีบางคนที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในคริสตจักร นะครับหรือมีบางคนที่ทำให้พี่น้องหลายคนอาจจะสะดุดก็ได้หรือบางคน มองหาแบบอย่างจากความเป็นคริสเตียน อาจจะมองแล้วมองอีกบางครั้งก็อาจจะ หาค่อนข้างยาก แต่อย่าลืมครับหนุนใจเราทั้งหลายด้วยเหมือนกัน ให้เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้า จงเป็น คน เหมือนอย่างกายอัสนะครับที่เราเองจะดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงและการที่เราเติบโตหรือการที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงนี่แหละจะทำให้เราเติบโตในทางของพระเจ้ายิ่งเราโตในทางของพระเจ้าการสำแดงออกนะครับสู่ภายนอกผมเชื่อว่ามันก็จะไม่เป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับเราอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นให้พี่น้องของเราให้คนในคริสตจักรของเราให้คนรอบข้างเพื่อนบ้านของเรา ได้เห็นแบบอย่างที่ดี ในทางของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราเพื่อเราเองจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าด้วยการกระทำที่ถูกต้องต่อไปนะครับดังนั้นแบบอย่างที่ดีจากกายอาร์ตวันนี้น่าจะหนุนใจและให้ แนวคิดกับเราทั้งหลายในการติดตามพระเจ้าในทุกๆวันต่อไป ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในวันนี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรม3ยอห์นจากชีวิตของกายอัสที่เขาเองได้เป็นแบบอย่างเพราะการที่เขาเองได้ดำเนินชีวิตอยู่ในสัจธรรมดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงแห่งข่าวประเสริฐ ทำให้กายอัสเองได้ดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วยความสัตย์ซื่อเต็มล้นด้วยน้ำใจไมตรีจิตในการต้อนรับในการช่วยเหลือและเขาเองเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอย่างเสมอต้นและเสมอปลายขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้แบบอย่างที่ดีจากกายอัสในวันนี้ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนด้วยที่เราเองจะโตขึ้นในทางของพระองค์ที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างเพื่อการแสดงออกเพื่อการกระทำของเรา จะนำไปสู่การถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและวันนี้อย่าลืมนะครับแบบอย่างที่ดีจากกายอัสที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตของเราได้พระเจ้าอวยพรครับ